แต่งซิ่งแต่งเท่แต่งแบบไหนอยากได้ยังไง จัดให้เลยค่ะกับเซลเกตนะคะ รุ่นนี้เราแต่งซิ่งให้ลูกค้าแม็กขอบ 18 เดี๋ยวเรามาดูกันแจว่าลูกค้าจะได้อะไรกับเซลเกตบ้าง สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลเกตที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาพระราม2แล้วนะคะ วันนี้เกตจะพามาชม XPANDER แต่งสวยๆ แต่งเท่ๆ พร้อมเปลี่ยนแม็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารอบคันนี้ แต่งแบบนี้ลูกค้าเนี่ยถือเงินมาเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่งสวยๆแบบนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ ขาดไม่ได้โลโก้ฝากระโปรงหน้ารถนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถจะเลือกได้ว่าจะเอาสีอะไร ถัดต่อลงมากระจังหน้า X ผ่านหรือที่เราเรียกว่าเอาผ่านแล้วแต่ถนัดจะเรียกเลยค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตเป็นรุ่นวิกเตอร์นะคะ ทางศูนย์เรามีให้เลือกหลายแบบแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ขยับมาเลยค่ะ ตัวนี้ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ คือเราแต่งเท่ๆให้ลูกค้าที่ชอบสายซิ่งสายเท่พร้อมใช้ ขยับต่อมาอีกทีเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ตัวนี้ค่ะ ความเท่สมบูรณ์แบบคือ wrap หลังคาครึ่งคันนะคะ จัดให้ค่ะ แล้วก็ตัวกันสาดตรงรุ่นตรงสเปค ลงมาอีกทีนึงก็คือเป็นเบ้ามือจับนะคะ ก็เท่ตัดรับกับ wrap หลังคา และที่ต้องมีก็คือฟิล์มนะคะ เราให้เป็นฟิล์มเซรามิกลูกค้า ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอากี่เปอร์เซ็นต์นะจ๊ะเนี่ยค่ะ แต่งรอบคันเนี่ยค่ะ เท่ๆแบบนี้เป็นยังไง ดูได้เลยจ้านะคะ สเกิร์ตท้ายถ้าวิกเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น ตัวปลายท่อแบบนี้นะคะ กำลังนิยมค่ะ สวยนะคะ เรามาดูด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้เกดก็ใส่จอให้กับลูกค้านะคะ เห็นตามภาพนะคะ แต่งเต็มคาราเบล แต่งเท่ แต่งซิ่ง แต่งแบบไหนสไตล์ไหนได้เลยค่ะ แต่ถ้าแต่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินอยู่ที่ 49,900 บาทนะคะ แต่งผ่านโชว์รูมค่ะ ยังไงถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ทักหาเกตได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หวังว่าได้ดูแลและรับใช้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ